เดี๋ยวเล่าความฝันดีก่อนเนาะเรื่องความจริงมันพิสูจน์ยากเล่าความฝันนี่พิสูจน์ไม่ได้เลยทีนี้นะ มีความฝันว่าจะสร้าง พระประธานวัดใหม่เนี่ยเป็นพระวิสุทธิเทพ พระวิสุทธิเทพก็เป็นตัวแทนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าปรางพระนิพพาน นี่เราก็เลยมาคิดว่าเราสร้างพระวิสุทธิเทพแล้วก็ สร้างเป็นสมเด็จองค์ปฐมด้วยนะก็เป็นพระพุทธเจ้าองค์แรกของพระพุทธศาสนา เวลาคนที่ พระพุทธเจ้าทุกองค์ที่ขึ้นสู่พระนิพพานแล้วก็จะมีพระวรกายที่สวยสดงดงาม นะเหมือนอย่างที่โยมเห็นอยู่เบื้องหน้านี่เป็นภาพจำลองนะเดี๋ยวเวลาปั้นจริงๆก็สวยสดงดงามมาก ก็นึก ว่าพระรูปพระโฉมพระองค์จะเป็นยังไงเนาะนึกในใจเนาะนะก็ดูต้นแบบของพระคุณหลวงพ่อวัดท่าซุงนะ วันหนึ่งก็ปรากฏกับความฝันแล้วกันฝันไปว่าพระองค์ก็เสด็จมาให้เห็นพระวรกายสวยงามสว่างไสวมากนะสว่างไสวงดงามหาที่สุดหาประมาณค่าไม่ได้ว่าจะเอาคนในโลกนี้เนี่ยจะมีพระพักตร์หรือมีใบหน้าที่งดงามอย่างเนี้ย จะหายังไง ก็ได้นึกในใจว่าแล้วผมจะบอกช่างเขายังไงดีว่าจะปั้นแล้วค่อยออกมาสวยสดงดงามอย่างนี้นะ ท่านก็ประทานพรว่าอันนี้ความฝันนะอย่าไปถือเป็นความจริงมากก็ไม่ได้เนาะแม่ชีเนาะนะถามแม่ชีหาแม่ชีเป็นแนวร่วมกัน <laughs> อยู่ข้างหน้าก็บอกว่า ท่านบอกว่า หน้าอิ่มอย่างพระ นะกิริยาดั่งเทพ นะท่านบอกอย่างนี้ หน้าอิ่มดังพระกิริยาอย่างดังเทพนะที่งดงามมาก เราก็เลยคุยกับช่างปั้นเมื่อกี้นี้ก็ได้เจอกันก็ได้บอกว่า พระอาจารย์มีแนวลักษณะแบบนี้นะช่างก็ รับเขาบอกว่าบอกกับช่างช่างจะเข้าใจนะคนที่ทำงานเกี่ยวกับศิลปะหรือการปั้นเนี่ยเขาก็จะเข้าใจดี ว่าจะออกเป็นลักษณะแบบไหน อันนี้เดี๋ยวเราก็จะได้เห็นองค์จริงเนาะเขาจะปั้นเป็นองค์ลักษณะเป็นจำลองก่อนนะจำลองก่อนลักษณะประมาณสักเมตรกว่าๆแล้วก็มาขยายสูงเนี่ยประมาณ 9.9 เมตรบางคนบอกเอ๊ะหน้าตัก8 ศอกนี่วัดตรงไหนหน้าตัก8 ศอกเขาเทียบกับว่า พระประธานนั่งขัดสมาธินะพอนั่งขัดสมาธิก็เท่ากับ8 ศอกพอเรา สร้างเป็นพระวิสุทธิเทพก็ พระบาทก็ห้อยลงสองข้างนะก็วัดจากเข่าชนเข่าก็เหลือประมาณ4 ศอก นะเข่าชนเข่าที่4 ศอก ความสูงก็10 เมตรนะโยมนะตั้งแต่พระบาทไปจนถึง ยอดชฎาแหลมเลยนะ ก็ สมัยก่อนก็มานั่งนึกว่าเอ๊ะ สมัยก่อนเราไม่รู้จักพระวิสุทธิเทพนะต้องพูดก่อนพระวิสุทธิเทพนี่จริงๆแล้วที่เรารู้จักกันกว้างขวางแล้วก็กว้างไกลมาถึงวันนี้เนี่ยว่าเป็นตัวแทนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าปรางพระนิพพานเนี่ยก็เพราะว่าเหตุเพราะว่าพระคุณหลวงพ่อวัดท่าซุง นะเป็นคนเปิดตำนานการสร้างพระวิสุทธิเทพ ว่าพระพุทธเจ้าทุกองค์เข้าพระนิพพานแล้วพระอรหันต์ทุกองค์เข้าพระนิพพานแล้วแม้แต่พวกเราทุกคนเมื่อ ถึงที่สุดของการปฏิบัติธรรมจิตหลุดพ้นเข้าถึงซึ่งพระนิพพานแล้วก็จะมีพระวรกายมีรูปร่างอย่างนี้เหมือนกันหมด นะเป็นแก้วนะเป็นแก้วคล้ายเพชรหลายๆล้านเม็ดมาประชุมเป็นเรือนร่างมีความสว่างไสวสวยสดงดงามเป็นฉัพพรรณรังสีนะสว่างไสวงดงามมาก ที่นี่ว่าจะแตกต่างกันไปด้วยพระวรกายแล้วก็ความสว่างของพระวรกายดูว่าฉัพพรรณรังสีที่แตกต่างกันไปด้วยอำนาจของการปฏิบัติและบุญบารมี องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าสมเด็จปฐมก็มีพระวรกายที่ใหญ่โตสวยสดงดงามสว่างไสวเป็นกรณีพิเศษนะถ้าเห็นปั๊บจะเข้าใจทันทีนะท่านพวกเราทุกคนเนี่ยถ้าคาดว่ามีจิตใจที่มีความมั่นคงต่อพระนิพพาน เมื่อเรามีใจมั่นคงต่อพระนิพพานเมื่อไรเนี่ยนะโยมนะขอให้เราทุกคนทุกท่านทุกโอกาสทุกเวลาโดยเฉพาะช่วงก่อนนอนหรือตื่นนอนเนี่ยยกจิตของเราคำว่ายกจิตของเราก็คือว่าตั้งใจนะโยมนะใครที่ได้มโนมยิทธิก็มีความคุณธรรมเป็นความมีความดีเป็นพิเศษ ยกจิตไปกราบพระบาทพระพุทธเจ้า โยมรู้ไหมว่าเรานึกถึงพระพุทธเจ้าครั้งหนึ่งเนี่ยพอเห็นพระองค์ชัดแป๊บเดียวแค่แป๊บเดียวนี่กระแสบุญของพระองค์นึกถึงเราทันทีเลย นั้นเราวันหนึ่งเรานึกถึงพระพุทธเจ้าสัก10 ครั้ง20 ครั้ง100 ครั้ง1,000 ครั้งเนี่ยกระแสบารมีของพระองค์ก็ถึงเรา ช่วงนั้นหมู่มารร้ายจะเข้าไม่ถึงเจ้ากรรมนายเวรจะเข้าไม่ถึงวิบากกรรมจะเข้าไม่ถึงนั่นเป็นความโชคดี ดังนั้น พวกเราเกิดมาในยุคนี้นะอย่างน้อยๆเกิดมาพบพระพุทธศาสนานี่ก็ถือเป็นบุญใหญ่เราได้มาพบปะเจอครูบาอาจารย์ที่ประเสริฐเลิศโลกนะหมายถึงว่าท่านมีความรู้อันยิ่งใหญ่ นะสอนให้เราเนี่ยเข้าถึง นะพึ่งความเป็นผู้พ้นทุกข์ได้โดยบริบูรณ์ก็คือพระคุณหลวงพ่อวัดสุงเนี่ยหาที่สุดหาประมาณคุณค่าไม่ได้ เมื่อเราก้าวมาถึงจุดนี้แล้ว อย่าให้เสียเวลา อย่าให้เสียชาติเด็ดขาดนะโยมนะ คุยกับพระก็ไม่รู้จะคุยอะไรคุยธรรมะกันแล้วกันนะโยมนะเอาธรรมะเป็นเครื่องจรรโลงใจเป็นที่ระลึกนึกถึงกันนะบางคนรู้จักกันแล้วบางคนยังไม่รู้จักเนาะใช่ไหมโยมณัฐนิชานะอันนี้ก็เป็นต้นนะเริ่มเป็นก็เรียกว่าเป็นต้นบุญให้พระอาจารย์ในการสร้างพระประธานในครั้งนี้ด้วยนะร่วมกันช่วยกันบอกบุญนะก็ขอทุกคนนะมีโอกาสก็ร่วมกัน นะแล้วก็ ยกใจนะเล่าค้างอยู่ยกใจไปกราบพระพุทธเจ้าทุกวัน นะบางคนได้มโนมยิทธิก็แจ่มใสดีบางคนไม่ได้ก็เอ๊ะนึกเราไปนึกได้ไหม จะนึกหรือไม่นึกก็ไม่เป็นไร ใช้ได้หมดเลย เรานึกถึงพระองค์ก็เป็นพุทธานุสตินะเมื่อเรานึกถึงพระองค์พระองค์ก็ถึงเราทันทีพระองค์เปล่งฉัพพรรณรังสีครอบคลุมทั้งโลกนะพระอาจารย์เคยคิดว่าเอ๊ะ พระพุทธเจ้าท่านแผ่ฉัพพรรณรังสีหรือการคุ้มครองหรือว่าเวลาที่ครูบาอาจารย์ท่านครอบประสิทธิ์ประสาทเป่ายันเอ๊ะทำไมคนทั่วโลกได้รับหมดเลย นะก็เล่าความฝันอีกเป็นความฝันปรากฏขึ้นว่าโอ้ เมื่อพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จมาเนี่ย เวลาท่านเปล่งฉับพลันรังสีเนี่ยโยมนะโลกเราทั้งโลกเนี่ย หมุนเข้าไปนี่อยู่แค่ใต้ฐานพระองค์เองนะโลกทั้งโลกอยู่แค่ใต้ฐานพระองค์เองโยม มันเล็กมากมันกลายเป็นของเล็กไปเลยโอ้นะพุทโธอัปปมาโนธัมโมอัปปมาโนสังโฆอัปปมาโนคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์หาที่สิ้นสุดไม่ได้จะอยู่โลกไหนจักรวาลไหนมีหรือจะไม่ถึงนะก็เลยอด หายสงสัยดังนั้นก็เป็นโรคสงสัยเพราะว่ามีกรรมกับเสือนะใครมีกรรมกับเสือนี่สงสัยนะ นักเรียนบอกเริ่มมาอีกแล้วนะเริ่มมาทั้งงงทั้งงงอ่ะงงก็เป็นกรรมกับงูสินะเลยงงใช่ไหม เราสู่กันฟังนะเอาสงสัยแล้วก็หาข้อมูลซะสงสัยแล้วก็หาความรู้ซะนะไม่รู้ก็ถามครูบาอาจารย์ถามผู้รู้ก็ได้ข้อมูล สมัยก่อนเคยสงสัยว่าในเมื่อพระคุณหลวงพ่อเป็นผู้เริ่มในการสร้างพระพุทธเทพนะให้ปรากฏแก่หมู่ตาประชาชนทั้งหลายนะทำให้พวกเราได้รู้ได้เห็นความจริงด้วยไม่งั้นเราก็ไม่รู้นะเราก็ไม่เห็นความจริงว่าพระพุทธเจ้าปางพระนิพพานแล้วเป็นอย่างไร นะบางคนก็คิดว่าเป็นพระพุทธเจ้าก็แค่คล้ายว่าเป็นพระพุทธรูปอย่างนี้แหละนะไปอยู่พระนิพพานละมังคิดอย่างนั้น นะบางคนที่ยังไม่เข้าใจคิดว่าเอ๊ะ สมัยตอนนี้ ไม่สมัยเก่าสมัยใหม่ๆนี่แหละแม้แต่พระอาจารย์วาดพระวิสุทธิเทพไว้ในวิหาร คนแล้วก็วาดพระคุณหลวงพ่อวัดทรงวาดพระคุณหลวงปู่วัดหลวงปู่ปานวัดบางนมครู โยมบางคนไม่เข้าใจมาเห็นว่าเอ๊ะทำไม ถึงเอาเทพไปเหนือพระว่างั้นเห็นไหมนี่คือความไม่เข้าใจนะ พระเทพมีตั้งหลายหลายชั้นหลายวันนะตั้งแต่เป็นเทวดาก็ได้เรียกเทพเทวาเหมือนกันนะเป็นพรหมก็ได้ลักษณะก็คล้ายกันไปพระนิพพานก็ได้ลักษณะคล้ายกันแต่ว่าบนพระนิพพานเรียกว่าพระวิสุทธิเทพนะมีความสวยสง่าฝ่าเผยงดงามกว่ากันมากความสว่างกลายเป็นแก้วนะพอชั้นเทวดาชั้นพรหมไปยังมีกายผสมทองบ้างอะไรบ้างแล้วแต่ให้มีความสวยสดงดงามแต่ว่าขึ้นถึงพระนิพพานแล้วคำว่าทองไม่มีเป็นแก้วทั้งหมด นะแก้วทั้งหมดดุจเพชรน้ำงามในโลกนะแต่ก็คงเทียบไม่ได้อันนี้ก็เทียบให้ฟังนะไม่รู้จะเอาอะไรไปเทียบนะเอาเปรียบไม่ได้นะก็เพชรน้ำงามที่สุดในโลกประชุมกันหลายๆล้านเม็ดเป็นองค์พระเอานึกเอา นะบอกโยมไม่มีเพชรก็ดูเพชรรัสเซียไปก่อนก็ได้นะ ใจไม่ได้นะงั้นนะน้ำงามที่สุดแล้วก็สว่างไสวมากนะก็สวย ก็กราบเรียนถามนะก็ได้ความว่าสมัยก่อนที่พระคุณหลวงพ่อไม่สร้างพระวิสุทธิเทพให้เยอะหรือปรากฏขึ้นในหมู่ตาคนโดยทั่วไปก็มาจากความเข้าใจของญาติโยม เพราะญาติโยมยังไม่เข้าใจพอยังไม่เข้าใจพอสร้างปุ๊บให้เป็นปรากฏขึ้นในโลกนี้มากขึ้นเท่าใด นะคนจะพายตกนรกมากเท่านั้นนะเพราะอะไรวิจัยพระ วิจารณ์พระพุทธรูปวิจารณ์พระพุทธเจ้าซะแล้วเอ้านี่ไม่ใช่พระนิเทพใครมาสร้างเทพเจ้าเต็มไปหมดเลยถูกไหม นะแต่วันนี้ณโอกาสนี้ทำไมพระอาจารย์นิรักษ์สร้างขึ้นมาที่สร้างขึ้นมาก็เพราะว่าบัดนี้ได้ปรากฏแก่โลกแล้วก็คนเนี่ยล่วงรู้นะมากมายมหาศาลแล้วอย่างน้อยๆเนี่ยคาดคิดว่า 80% นะ ถึง 90% ก็ได้ในศาสนาพุทธเราและโดยเฉพาะในสายพระคุณหลวงพ่อวัดทรงเราไม่มีใครไม่รู้จักพระวิสุทธิเทพบางคนตั้งเป็นนิมิตด้วยซ้ำไปเนาะเวลาจะนอนเวลาจะนั่งสมาธิก็นึกถึงพระวิสุทธิเทพนะโยมนะ อยู่ในอกหรืออยู่ในศีรษะเราก็ได้นะโยมนะ พุทธานุสตินี่เป็นกรรมฐานกองลัดที่สุดนะโยมนะลัดนี่คือหมายถึงทำให้ถึงไวที่สุดนะโยมนะ